สวัสดีครับ ผมโอ๊ค Sound Designer นะครับ วันนี้ก็จะพามาชม system งานจริงที่ผมทำวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานผัดไทยวังทองนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราอยู่พิษณุโลกกันนะครับ ซึ่ง system หลักๆนะครับ เริ่มจากมิกเซอร์ก่อนเลย มิกเซอร์ผมวันนี้ที่เอามาก็เป็น Allen Heath QU24 นะครับ ก็วันนี้เครื่องดนตรี ไม่เยอะนะครับ เครื่องดนตรีไม่เยอะแล้วก็ไมค์ไม่เยอะนะครับ ก็เลยเอา QU24 มานะครับ ซึ่งวันนี้เรา mix เป็นระบบดิจิตอลนะครับ แต่ว่าวันนี้เราเอา cross ที่ เป็นระบบอนาล็อกที่ผมรู้สึกว่า ผมติดใจเจ้าตัวนี้มากนะครับ ก็คือ Linn นั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแบบว่า ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่ามันทำ delay ได้นะครับ ก็จะเป็น delay sub นะครับ delay กลางนะครับ แล้วก็สามารถแหลมได้นะครับ เอ๊ะแหลมผมไม่แน่ใจว่า delay ได้ไหมนะ แหลมน่าจะ delay ไม่ได้นะครับ แต่ว่าติดใจคือมัน delay sub กับกลางได้นะครับ ซึ่งทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้เสียงรถค่อนข้างดังนะครับ เพราะว่าเราอยู่ข้างๆถนนเลยนะ ก็ cross ก็เป็น Linn นะครับ ระบบอนาล็อกนะครับ แต่ว่าใช้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบ power monitor กันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเพลงอยู่นะ แต่ผม mute อยู่ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ระบบ power monitor นะครับ ปกติ เราจะใช้Royal นะครับ L 2004นะครับ ซึ่งวันนี้ Royal L 2004ไปอีกเวทีหนึ่งนะครับ ก็เลยเอา NPE มาแทนก่อนนะครับ เป็นขับ monitor front นะครับ แล้วก็เป็น Vatek นะครับ Vatek 2004นะครับ ซึ่งมาแทน Royal 2004นะครับ ซึ่งก็ได้น้ำเสียงที่ค่อนข้างที่จะหนาๆหน่อยนะครับ คือเน้นมอนิเตอร์เราเน้นหนานะครับ ก็ จริงๆเรา จะใช้ Royal หมดเลยนะครับ ส่วน Vatek เนี่ยเราจะเอาไปขับเป็น PA นะครับ เดี๋ยวพาไปดูPower PA นะ PA เราก็จะใช้ กำลังขับที่ค่อนข้างที่จะโหดนิดนึงนะครับ ค่อนข้างที่จะต้องมุดเวทีนิดนึงนะครับ นี่เลย นะ เดี๋ยวนะ ตัวผมค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนักนะครับ ค่อนข้างที่จะมุดยากหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือระบบขับ PA เรานะครับ หลักๆก็จะใช้เป็น Vatek 2004ขับกลางแหลมนะครับ กลางอย่างเดียวครับไม่ใช่แหลม เราเล่นระบบ 3 ทางนะครับVatek 2004เนี่ยขับกลางครับ แล้วก็ Vatek 3600เนี่ย3600คือตัวนู้นนะครับ ขับ เบสอยู่นะครับ ซึ่งตัวนั้นค่อนข้างเป็นตัวเก่านะครับ ยังเป็น Bosstec อยู่เลยนะครับ แล้วก็มี Royal L 2004นะครับ ที่เป็นระบบขับแหลมนะครับ ซึ่งได้แหลมที่นวลมากนะครับ นี่เลยเราจะใช้แค่ Vatek กับ Royal เนี่ยครับสำหรับเวทีนี้ ซึ่งจริงๆ Royal เรามีเยอะนะครับ แต่ว่าเราเอาไปอีกเวทีหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมระบบไมค์กันบ้างนะครับ ระบบไมค์บนเวทีนะครับ กับระบบตู้บนเวทีนะครับ โอ้ย ค่อนข้างที่จะออกยากนิดนึงนะครับ สำหรับบนเวทีนะครับบนเวที วันนี้เราใช้เป็นมอนิเตอร์นะครับ15 นิ้วนะครับ แหลมนี่ผมไม่แน่ใจอะไรนะครับแต่ว่า เราใช้ มอนิเตอร์15 นิ้วนะครับ ใช้เหมือนกันหมดเลยนะครับใช้เหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็จะมี ระบบไมค์ลอยนะครับระบบไมค์ลอยก็จะเป็น Shure นะครับ2ตัวนะครับ SVX4 นะครับซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาขึ้นเบียดอยู่นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าสังเกตตัวนี้ขึ้นมันจะเบียดนะครับ ก็เอามา spare ไว้อีก2ตัวก็คือ Polo UTech นะครับ ขึ้น UHF นะครับ สองตัวนี้ก็มีคลื่นเบียดนะครับก็เลยใช้ได้อย่างละตัวนะครับเครื่องละตัวนะครับแล้วก็จะเป็น Shure 1ตัวนะครับ วันนี้เอามาน้อยมากเพราะว่าไปอีกเวทีหนึ่งเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบ PA กันบ้างนะ PA เราก็จะใช้ตู้แขวนธรรมดาเลยนะครับ แขวนแบบC curve นะครับ แขวนแบบ C curve มาดูระบบ PA กันนะครับ ระบบ PA sub เราใช้ J-Bin นะครับ J-Bin ดอก21ไม่ใช่21ดอก18นะครับ เลย J-Bin ดอก18อาจจะมีเสียง G ฮัมบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เปิดเพลงอยู่ ครับใช้ J-Bin ดอก18นิ้วนะครับ J-Bin ดอก18นิ้ว เฮ้ยหรือว่า G ตู้นี้ตู้เดียว อ้าว G ตู้นี้ตู้เดียวเดี๋ยวเรามาเช็คระบบกันอีกทีนะครับ ซึ่งระบบ G ฮัมผมไม่ค่อยอยากให้มันเกิดขึ้นนักนะครับ ส่วนแขวนครับตรงนี้แดดมันค่อนข้างส่องนะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ ครับ แขวนนะครับระบบแขวน เราใช้เป็น C curve นะครับซึ่งเป็นตู้ธรรมดาเลยครับ ตู้ธรรมดา horn load ธรรมดาครับ นี่เลย นะ ก็ฝั่งนี้ไม่มีเสียง G ฮัมนะครับ ก็เวทีวันนี้เอามาไม่ใหญ่ไม่กว้างมากนะครับ แล้วก็มีระบบไฟต่างๆนะครับที่เตรียมกันมาวันนี้ จริงๆเราอยู่ที่นี่มาประมาณ5 คืนแล้วนะครับ5 คืนแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมเพิ่งหยิบกล้องมาถ่ายนะครับสำหรับมือมิก ไอแพด ส่วนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวเราจะ ทำคลิปแบบนี้ให้ดูอีกนะครับ โอเคคลิปนี้จบเพียงนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ